น้องค่ะวันนี้มาเช็คอินที่นี่แล้วเป็นไงบ้างคะมันตรง
AIS สยามค่ะ
ความจริง AISSIAM เป็นที่ที่เหมาะกับ Gen Z มากเลยครับผมมีกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็มีแต่ละชั้นก็มีกิมมิคของมันเองด้วยครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว AIS
ครับ
ชอบชั้นไหนเป็นพิเศษก็แต่ละคนให้เลือกโซนที่ชอบเลย
ของผมผมจองชั้น 2 ครับ เป็นแบบว่า co-playing space เดี๋ยวจะมีพวกบอร์ดเกมหรือสามารถมาทดลองเล่น PlayStation 5 หรือว่า Nintendo Switch ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบโซนที่ชอบที่สุด
ของผมแน่นอนครับชั้นแรกแน่นอนเพราะว่ามีของกิน มีพวกเค้กมีคาเฟ่มีน้ำต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็หลายเมนูมากครับรู้สึกว่าอยากจะลองชิมให้หมดเลย
ของผมน่าจะก็คงเป็นชั้น3นะครับ Build it Real นะครับ ก็คือการสร้างตัวเองสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาในชั้น 3 คือมีทั้งเวิร์กช็อปต่างๆ ที่ได้เป็นเทรนด์ที่ AIS จะไป collab กับอะไรต่างๆ ได้ในสมัยนั้น หรือว่าช่วงนั้นที่ in trend ก็ได้มาอยู่ชั้น3หมดเลยใช่ครับ
ผมชอบชั้น4ครับผมชั้น4นี่คือเราสามารถทำแบบ live streaming ได้เลย แล้วก็ทำรายการได้ด้วย เพราะว่ามีแบบเครื่อง production มากมายเลย มีไฟ มีเซต มี green screen มีอะไรให้พร้อมนะครับผม ถ้าได้เป็น partner ของ AIS ก็มีสิทธิ์ได้
ฝากเชิญชวนหน่อยใครๆให้มาเที่ยวที่
มาเช็คอิน
เรา Gen Z ของเรา
ใช่
ครับผมก็ที่นี่นะครับผม AISSIAM นะครับผมเป็นพื้นที่ของ Gen Z นะครับผมก็อย่างที่บอกกิจกรรมไปครับมีมากมายเลย แล้วก็ความจริงไม่จำเป็นต้อง Gen Z ก็ได้ครับผมทุก Gen สามารถมาได้นะครับผม AIS เป็นที่ที่เหมาะสำหรับทุกคน แล้วก็ทุกวัยเลยครับ
สี่หนุ่มค่ะ อัปเดตกันหน่อยเดี๋ยวว่าจะหาซีซั่นที่2เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมความจริงตอนนี้ก็มีเจลตี้ก่อนด้วยเจลตี้เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรา
ครับ
ก็ความจริงถามว่าจะไปที่ไหนทำอะไรเรายังไม่รู้เลยครับผมยังถามกันอยู่เลยว่าเราต้องไปที่ไหนเนี่ย
คือ
คือรายการนี้เป็นรูปแบบมันเป็นยังไงพี่ไป
คือรายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรานะครับก็กลัวทุกคนคิดถึงกันก็เลยจะมีรายการที่แบบเหมือนพวกเราจะได้ไปท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ แต่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ผมอยากบอกบ้างนะแต่ผมไม่รู้จริงๆจังหวัดไหนก็ไม่รู้ใช่
ที่นี่อาจจะ
อาจจะเป็นที่
ที่นี่ที่แรก
มีไหมมี request ไหมว่าแบบเอ้ย
อยากไปไหน
อยากทำอะไร
โอ้ยมีพี่ request จริงๆ อยากไปที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาหารอร่อยอร่อยแบบเย็นๆแต่ว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ไป
เพราะขึ้นชื่อว่า GELBOYS มันต้องไม่ธรรมดานะมันต้องมีสีสันนิดนึง
อ่ะแล้วมีที่ไหนที่บอกอยากบอกพี่บอยไหมว่าอย่าหาทำอย่าหาพวกเราไปทำอย่างเงี้ย
คือถ้าบอกว่าอย่าพาไปเขา
ได้ไปแน่ ได้ไปแน่
เฉยๆเพื่อความปลอดภัยของน้อง
ครับผม
ซึ่งทั้งสี่คนอยากเห็นเขาเรียกนะเราอยากทำอะไรในรายการนั้นสมมติเป็นไอเดียแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าสมมติเราเสริมไอเดียตรงนั้นได้
อยากอาหารทะเลไหมช่วงนี้
กินแล้วนอน
กินแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปต่างประเทศ
อยากไปต่างประเทศอยากไปเที่ยวทะเล
งบประมาณเกินละ
เลออนยังไงเลออนพยักหน้าเมื่อกี้บอกไปต่างประเทศ
feel นั่งริมทะเลกินขนมกินข้าวนั่งพูดคุยชิลๆแล้วก็จบรายการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีเวลาพักบ้าง
แล้วคุณบอสเขาจะยอมไหมแบบนั้นน่ะ
ไม่ยอม
ไม่เหนื่อยไม่ใช่เรา
คิดไหมว่าตัวเองจะต้องไปเจอ challenge อะไรบ้างกับรายการนี้ที่พี่บอสเขาคิดไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าเตรียมใจแล้วไปแบบหัวโล่งๆ ไปสนุกสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าพี่บอสน่าจะเตรียม challenge ที่แบบ challenge พวกเราด้วยแล้วก็ทำให้คนดูสนุกด้วยครับผม
คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เออไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
รายการนี้จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่มีการพูดคุยกันหรือยัง
คิดว่าน่าจะปลายปีครับปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวพร้อมนะ
เหมือนลังเลเหมือนลังเลนิดนึง
คือลุ้นนิดนึงครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ให้รู้อะไรเลยจนไปถึงสนามบิน เขาจะให้ไปรู้ตอนนั้นเลย ตอนถ่ายรายการเลย
เขาปิดทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่มาแอบสืบข้อมูลจากเราเลยเหรอหรือเขารู้เรา
เขาปิดสนามบินเลย
ใหญ่ใหญ่เอออ่ะอย่างเมื่อกี้ย้อนไปนิดหนึ่ง part มีเห็นพี่ฝากก็ได้เห็นแววน้องๆที่เข้ามาสมัครบ้างหรือยัง
GELBOYS 05อ๋อก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อวานเรานั่งดูเนาะแบบว่าเราอยู่ใน Rookie แล้วก็ GELBOYS 05ทุกคนที่ request มาก็ยืนหน้าเราเลย แล้วเราก็แบบว่า คุณไม่ใช่ GELBOYS อะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการ The Face
เราเป็น mentor
เราจะเป็น mentor
เป็น mentor เหรออ่ะแล้วเป็น mentor เลยออน request ไหมคะว่า
อยากได้แบบแนว
เป็นแบบไหน
คือเมื่อวานน้องๆก็น่ารักทุกคนเนาะ
แล้วก็ตามทำ mission ได้ทุกคน
ใช่บางคนทำเล็บมาด้วย
แล้วมีบางคนเข้าห้องดำด้วย
มีร้องไห้มีอะไรไปด้วย
อ่ะอันนี้ขอทำใน part แยกบ้างแต่ละคนก็มีแบบไปทำโปรเจกต์แยกกันเนาะมีเห็นมีไปเป็นบอยแบนด์ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับผม ก็ทำควบคู่สองอย่างตอนนี้ครับ ก็กำลังจะเดบิวต์ในเดือนตุลาครับผมฝาก M Choice ที่นี้ด้วยนะ
เป็นไงบ้างคะพอได้ลองไปทำในอีกแบบนึงด้วย
ก็จริงๆ ผมเป็น trainee ในค่าย M Choice ตั้งแต่ก่อนมาเล่น GELBOYS ด้วยซ้ำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจริงจังขึ้น แล้วก็เพลงก็เหมือนจะมีหรือไม่มี
เดี๋ยวนะเราจะ
แต่มัน
ไม่ได้
แต่มันก็มีรายการก่อน
อ๋อ รายการใช่
ใช่มันมีรายการก่อนใช่
วิขอโทษครับ Road to Debut ครับฝากติดตามด้วยครับ 26 นี้ เริ่มตอนแรกแล้วก็มี 10 ตอนทุกวันเสาร์2ทุ่มครับผมทาง YouTube M Choice ครับ
พี่เจนะคะตอนนี้ทำอะไรคะ
โอ้ไม่มีอะไรนอกจาก GELBOYS เลยครับ ก็ตอนนี้เหมือนก็เตรียมตัวถ่ายเจลตี้ครับ แล้วก็จริง ๆ มีโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าที่กำลังซุ่มทำอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนติดตามครับ
บอกได้ไหม
โอ้โห
ใบแล้วกันใบ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือโปรเจกต์งานกลุ่ม
งานภาพรวมๆภาพรวมๆไปด้วยกันรักกันรัก
แต่ใบ้ได้ไหมใบ้ได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยไม่ได้อาจจะต้องรอติดตาม เดี๋ยวผมโดนดุ
อ่านนิวครับลูก
ครับผมของผมเหมือนพีเจเลยครับ
อ่าจริงเหรอ
แต่เห็นว่าจะมีเพลง
ฮะ อะไรนะฮะ
เห็นว่าจะมีเพลง
อันนี้ใครบอกอะครับ
เดา
อ่ะอะไรนะพี่หนุ่ม
ไปเดามา
อ๋อ มีเพลงมีก็
ก็เห็นเพลงที่เราดังมาก
เออใช่มันก็ต้องมีรีบ
อ๋อก็เลย มีต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ไปต่อ
ก็คิดว่ามีหรือว่า
ต้องรอติดตาม
รอติดตามใช่ต้องรอติดตาม
รออีกแล้ว
คือผมอะมือสั่นเลยพี่ตอนเนี้ย
ทำไม
คือ
ทำไม
ในหัวมันเยอะเกินอ่ะ
เออเออ
ผมกำลังหาทางไปว่าไอ้ผมต้องตอบยังไงดีนะกลัวแต่ว่าก็รอติดตามครับผมก็
เออ
เร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เร็วๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอบตอบตอบรู้เลยนะ
ใกล้แล้วอ่ะพี่ไปเอาเลย
ไม่ไปเลย
พี่ไปนะคะพี่ไปมีเตรียมทำโปรเจกต์อะไร
ช่วงนี้ก็ใช้เวลานั่งสวดมนต์ภาวนาให้เจลตี้พวกเราสบายนะครับผม
อ่า
ก็กลัวมากเลยครับผมก็นี่เครียดมากเลยว่าเฮ้ยเจลตี้ทำอะไรกันเนี่ยก็เลยว่าจะแบบนั่งคลายเครียดบน co-playing space นะครับผม อาจจะทำให้เราจิตใจดีขึ้นก็สนุกด้วยใช่ไหมกินขนมอะไรอร่อยเล่นเกมสนุกสนุก happy
ฮะ
เพิ่งผ่านครบรอบงาน fan meet ในครบรอบ1 เดือนมาเป็นไงบ้างกับงาน
ครับ
fan meet มาถึงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา
ผมเพิ่งรู้ว่า1 เดือนเป๊ะเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้
เออหนึ่งงาน fan meet พอดี
ใช่
เป็นไงบ้าง คือ
เอาจริงๆมันผ่านมันเร็วมากเลยครับผมคือรู้สึกว่าแบบมันเพิ่งแบบผ่านไปไม่นานเองแล้วก็ความจริงก็แบบคิดถึงแฟนๆทุกคนครับผมก็วันนั้นได้เจอกับหลายๆคนเลยก็อยากเจอแฟน
อืม
บ่อยๆครับ
อ่าฮะ
ใช่
แต่ fan meet ครั้งนั้นคือสร้างมีมไปทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
เป็นเราเป็นไงบ้าง <laughs> กับการกับหนุ่ม GELBOYS กับมีมที่ เต็มโลกโซไวรัลโลกโซเชียล
อ่า ก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอยากทำอะไรใหม่ๆด้วยแหละแบบ present อะไรใหม่ๆให้คนดูได้รู้สึกว้าวแล้วก็อินไปกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆโชว์ทุกโชว์ที่เราทำมันก็ถูกการคิดมาอย่างดีว่าจริงๆแล้ว เราจะอยาก present อะไรอยากโชว์อะไรอยากทำอะไรก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเต็มไวรัลทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ